โดครับต้องลงเอาน้ำมาตัวที่สอง บ่ต่ำก็หาโลครับตัวนี้ เดี๋ยวให้ยายหน่อยทายให้ ประมาณ4-5 โลครับ อันนี้หน่อยทายผมทายทอดสด ว่าไว้พร้อมเลยว่านี่จะโดลงน้ำ แต่รูปก็ได้พูดกว้างๆนิดหน่อย
ช่างละกำลังสิลงเอาครับ ดึงขึ้นบ่ได้ รอเมืองกันครับ น้ำก็บ่เลิกปานใด เคียงเอิกนี่ล่ะ เมืองครับ ช่างละ <laughs> เคียงคอเดี๋ยวนี้ <laughs> ช่างละครับช่างละ เห็นแต่หัวทองทอง ตัวที่สองแล้วครับวันนี้ ตัวที่สองแล้ว งาไหมปะ ถ่วมหัวเลยตัวนั้น ท่วมหัวเลยครับน้ำ แต่ละว่ายน้ำเก่งไม่เป็นไร งมตามสายไปอย่างนี้ละ งมน้ำสายไปอ่ะ น้ำลึกครับท่วมหัว <laughs> งาใหญ่บ่นี่ละ จะดึงงาไหมบ่ จมน้ำหรือเปล่าช่างละ <laughs> ดึงมาหมองตื่นๆ ยัง สีใต้น้ำ <laughs> ไม่ใช่สายดำจริงครับ <laughs> หมดลมหายใจ <laughs> เอาพักก่อน <laughs> ไอ้ต้าลงมางมดิ
ตามมาดิ
เลิกวะ <laughs> รอครับ
โอ้
ดำยิงไม่ได้แล้วครับ
หายใจได้5 วิ
5 วิ <laughs> ทะละสิ้นชื่อแล้วครับ ตึงปะ ดูตัวใหญ่หรือเปล่าเอายากยัง
โอ้ เหนื่อย
ไอ้กิ่งไม้ใหญ่เหรอะ <laughs> ชโด ชโด
ดึงเข้า
ตัวใหญ่อยู่
ดวงอ่ะ
5-6 โลแล้วมั้ง
ไม่ต่ำกว่า5
ไม่กล้าดึงมันพาวิ่งไป
ดึงขาด
กลัวมันขาด
แล้ว20 ปอนด์นั่น
ถ้าโดนใต้ท้องอ่ะ เนื้อมันอ่อน เมื่อเช้าได้7 โลตัวหนึ่ง 7-8 โลอ่ะเมื่อเช้า ตามแล้วงาไม่ตามแล้วนี่ละนั่น ได้แล้วละ ขายหรือเปล่าแต่ละมีคนมาเอาที่บ้าน ใครอยากได้มาเอาที่บ้านนะอ้อมน้อย เดี๋ยวดูก่อนจะได้หรือเปล่าตัวนี้
โอ้โห
<laughs> ตามไปครับตามไป
โอ้โหอยู่นู่นเหรอวะเนี่ย
โอ้โห
โอ้โห
ลื่นช่างน้อยลื่น <laughs> ช่างน้อยลื่น
โอ้โหมันเข้ามานี่เลยเหรอ
แสดงว่ามันพาแลนไปอีก
เราก็นึกว่าอยู่แถวนี้
สายจังเมตร50
มาได้
ฮะ เลิกกันบ่น้ำ
เลิก
ไอ้ฉันน้อยลงละมั้งเนี่ย นี่เนี่ยเจ้าคือว่าขามไปหุ่นมันตื่น
มัน หมอนะมันเลิก
ท่วมหัวบ่นี่นี่ละ
ผมว่า
หาที่ตั้งกล้องก่อน
ต้องเอานี่หน่อย แกลลอนพี่มีแกลลอนไหม ลึกตรงนี้ฮะ มันเข้าไปในนี้อ่ะ
ยืมหน่อย
มีแกลลอนไหมยืมแกลลอน
ต้องยืมแกลลอนใน
ไม่ซักก็ดีนะ
ข้างบ้านครับ มีอยู่น่ะเพิ่นมีอยู่ ยืมแกลลอนครับ เดี๋ยว ได้ แต่นี้ก็พอแล้ว แค่ประคองตัว
อ๋อ
ขามไปไหนนี่แหละ ฮะ
ไม่ใช่ถามเอาเนี่ยปลอมพ่อม
โอ้ เออ เดี๋ยวช่างละเอาถังกันครับ พอดีข้างบ้านเขาให้ยืมถัง ว่ายน้ำเก่งเหมือนกันครับช่างละ คนชม30กว่า มาแล้วครับ
ตามสายรถ
เนี่ยเขาว่ายน้ำเก่งยังไรว่ายไม่ เนี่ยเขาสบายเลย
สายใส่มาสักหน่อย
ฮะ ตีนต่อเอาเนี่ย
มันมาลง โอ้
เอาสายบ่
สายอยู่ไหนเมื่อกี้
เดี๋ยวไปดึงสายกัน จะได้กินไหมเนี่ยตัวเนี้ย เห็นยัง อ๋อ เห็นแล้วครับ
ตามสายไหมพี่หน่อย รับมาเลย
พลอยเปียกไปด้วยเลย <laughs> แถวนี้เขาไม่ยิงกันนะ
ไม่ไม่ค่อยมีคนยิงส่วนมากผมจะตกเอา
อ๋อตกเอา ตก
ส่วนมากจะได้แต่ปลาช่อน
อ๋อ เหยื่อปลอมใช่ไหม ล่อ ดูช่างละครับนู่น พอบ่งี้ละ โอ้มันคือไปไกลขนาดนั้นวะ โอ้ โอ้สายยาวขนาดนั้น
มันลากเข้าดงกระดก
อ๋อ แต่หลุดใช่ไหม
ไม่รู้
นานอย่างเมื่อเช้าเนี่ย
น้ำ
อ๋อ ชะโดเยอะครับคลองนี้ ดูช่างล่านุ่นโอ้ โอ้
เข้าเลยดงเลย
<laughs> คานไปกับป่าหญ้าเลย นี่ไงเจอ <laughs> เอาตัดเอาแต่เหยื่อ ไม่ได้เอาไฟแช็กมา ถูไปถูไปถูมาก็ขาด สายเบ็ดครับ สายเบ็ดก็มี
ลากไกลเหมือนกันนะ
รอครับรอชมครับ อยู่ว่างี้ละ เอายากครับตัวนี้ ดูช่างละทุ่มเท ชมกันยาวๆเลยครับรับชมกันยาวๆ โอ้ เอามีดอีก <laughs> เอาปาดกับลูกดอกอย่างนี้ละ บ่
การน้ำลูกดอกนะ
เอามันสิ จับอยู่บ่ล่ะถ้าบ่มีลูกดอกดึงมาทั้งป่าเลย โอ้โห ใหญ่กว่าตัวนั้นบ่นี้ละ โอ้หน่อยกว่า <laughs> ท้องลายหมดเลย <laughs> น้ำมันเลิกไปน่ะบ่
น้ำมันเลิก
<laughs> พุ่นถือกันไว้ข้างบนน่ะปาดสังกะสีพุ่น นี่ละ เอาขึ้นไปฟังพุ่น ชมกันยาวๆครับ นู่นน่ะ ไม่ขาดไอ้120เมื่อกี้ถ้าดึงไว้ว่าปล่อยมันแล่นกับอยู่หรอมั้งนี่ละ ไอ้ ดึงทะลุออกกับมาปาด <laughs> ตัวมื้อเช้าใหญ่กว่านี้อีก โอ้ยผู้เหรอ มาแล้วครับ ช่างระว่ายน้ำมาแล้ว สองตัวน่าจะประมาณ13-14 โลครับสองตัวนี้ ขึ้นพี่อย่างนี้ละ พอหมดแรงวันนี้ ดูครับ
โอ้ ไม่ต่ำกว่า5 โลฮะ
5 โล ดูที่ปลานะครับ
อย่าอยู่ที่หำนะครับ
<laughs>
ขอบคุณครับไอ้ถัง
ครับ
มีดด้วยขอบคุณครับ
ดูที่ปลาครับ <laughs> ไอช่อนช่างละมัน ไซส์ไม่ถึง2 ขีดแล้วครับ ครับ เอายากเหลือเกิน พอว่าอย่างนี้ละ มาครับเดี๋ยว เอาลงให้ดูภาพนิ่ง ทาง Facebook ครับ ครับขอบคุณครับ